อย่างเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีฤาษีอยู่หลายท่านเนี่ยมีฤาษีมีพระพรหม แล้วก็มีเทวดาเนี่ย หลายองค์เนี่ย ท่านประสงค์ที่อยากจะ คือท่านประสงค์ที่อยากจะ นำมาเขาเรียกนำธาตุเจดีย์
ครับผม
นำสถูปเจดีย์เนี่ยมาประดิษฐานเอาไว้อยู่ที่ ที่แห่งหนึ่ง
ครับผม
แต่เขาเรียกว่าเมืองสีหนครเนี่ย แต่ทีนี้ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ โครงการเนี่ยมันเริ่มถูกวางกำหนดขึ้นมาในเรื่องของผู้มีอำนาจดวงสวรรค์คือพระโพธิสัตว์ แต่ทีนี้ส่วนราชรถเนี่ย ก็คือหมายความว่าท้าวสักกะเนี่ยนั่งราชรถมาบอกพวกเทพเทวดาว่า คือให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวนะ เพราะว่างานใหญ่จะเริ่มขึ้นแล้ว ไอ้ที่สัญญาเอาไว้ว่าจะถวายรถเครนรถยนต์แมคโคร ที่ดิน แล้วก็ ไอ้ปัจจัยสี่ต่างๆนี่นะให้เตรียมพร้อมนะเพราะว่า ฤกษ์เนี่ยมันได้แล้ว ให้ทุกคนนี้เนี่ย เตรียมตัวพร้อมที่จะรับงานอันนี้ ใครก็แล้วแต่ที่มีลูกมีผัวมีสามีที่ยังคลาแคลงสงสัยซึ่งกันและกัน ก็ให้ไปปรับทุกข์ปรับสุขกันเสีย เพราะว่างานใหญ่จะเริ่มแล้ว อย่าให้มีอุปสรรคในการตั้งความปรารถนา เพราะว่าพวกเธอนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่า เธอนั้นเนี่ย จะได้ทำเนี่ยเพราะว่า เธอตั้งความปรารถนามาก่อน เราจึงอยากจะมาบอกเธอเป็นคนแรก แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ย ฟังคำพูดของเราแล้ว ถ้าเธอหนักอกหนักใจ กลัวว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันจะ ไม่พอ เลี้ยงครอบครัว เราก็ไม่ว่าเราให้พวกเธอนั้นสละสิทธิ์ได้เราจะเอาคนอื่นมาทำหน้าที่แทน ฉะนั้นไอ้ราชรถนั้นนะมันเป็นราชรถของพวกเขาสักกะที่เขาจะลงมาบอก ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาท้าวสักกะเขาก็มาบอกพวกทวยเทพเทวดาว่า ไหนได้ข่าวว่าอยู่ใกล้บ้านไอ้คนนี้ใช่ไหมบอกว่าใช่ครับท่านช่วยไปบอกมันด้วยนะ บอกว่างานใหญ่จะเริ่มต้นแล้วพระโพธิสัตว์จะลงมาสร้างเอง ไอ้ที่รับปากว่าจะถวายรถกี่คันกี่คันรถเครนกี่คันนั้นเนี่ยให้เขาเตรียมตัวด้วย และไอ้ที่ว่าเขาจะขายที่เอามาร่วมสร้างนั้นเนี่ยให้เขานะเตรียมตัวตัดสินใจขายได้เลยเพราะว่างานใหญ่กำลังจะเริ่มต้นแล้ว นายครับ ถ้าสมมุติว่าผมไปบอกแล้วเขาไม่เชื่อเรา เขาบอกว่ามันไม่ได้ออกมาจากปากของนาย เขาก็เขียนหนังสือไปแก๊กๆๆเอาไปยื่นเขา ถ้าเขาเห็นตัวหนังสือลายเซ็นของเราเนี่ยเขาจะรู้เอง แต่ถ้าสมมติว่าไปบอกเขาแล้วเนี่ยเขายังทำใจไม่ได้ เพราะว่า รถแต่ละคันราคามันแพงเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังไม่พร้อมเนี่ยไม่รู้ว่าเขานั้นเนี่ยจะทำตามที่เขาปรารถนาหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นไปบอกเขาไปว่าให้สละสิทธิ์เดี๋ยวนี้ เราจะเอาคนอื่นมาแทน ทีนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ยเชื่อไหมว่า มันไปมีไอ้คนบ้าๆอยู่คนหนึ่ง เขาเรียกว่าไอ้ขี้เกียจตอนนี้มันตายไปแล้วแหละ จริงๆแล้วหลวงพ่อก็ไม่เคยคิดนะว่ามันจะรู้เรื่องระบบสวรรค์เนี่ย มันก็ไปบอกไอ้พวกลูกศิษย์วัดหลายๆคนนี่แหละที่มันกำลังนั่งเนี่ยตอนนั้นกำลังผูกเหล็กอยู่ตรงนี้นี่กำลังผูกเหล็กอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
กำลังผูกเหล็กอยู่ มันก็เดินไปมันก็ไปยืนกอดอกคนบ้าบ้า เป็นไง เห็นงานแล้วมันเหนื่อยใช่ไหม อย่างเงี้ย เห็นงานแล้วมันเหนื่อยใช่ไหม ถ้ามันเหนื่อยอย่างนั้นก็ไปเซ็นชื่อลาออกไปซะ เขาจะได้หาคนอื่นมาทำแทน
ครับ
เชื่อไหมว่าไอ้คนบ้าๆอย่างนี้แต่ทำไมมันใช้คำพูดเหล่านี้ได้ ในระบบสวรรค์นี่เขาก็สั่งอย่างนี้ด้วยว่า ถ้ามาเห็นงานใหญ่ถ้ามาเห็นงานจริงๆแล้วมันเหนื่อย ก็ไปเซ็นชื่อซะแล้วก็ลาออกให้ภาวนาลาออกซะเพราะว่าเทวดาเขาจะเอาคนใหม่มาแทน นั่นคือระบบสวรรค์เขา มันมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ขี้เกียจนี้นี่มันก็ไปเดินตรวจงานนะมันคนบ้าๆดอกนะ มันก็เดินไปตรวจงานเดินไปตรวจอยู่ตรงนู้นนี่แหละ ทีนี้ไอ้พวกลูกศิษย์เนี่ยมันผูกเหล็กเนี่ยคดไปคดมาเนี่ยมันผูกแบบไม่ได้มาตรฐานนะ ถ้าจะทำงานดีไม่ต้องไปทำหรอกพวกมึง มาทำงานนี่ก็คือมาทำความดีนะ มาดัดนิสัยของตนเองนะให้มันดีนะ แล้วให้อย่างนี้มันผ่านไปได้ยังไงอ่ะ ถ้าจะผ่านมันผ่านอย่างนี้แหละ ไม่ต้องมาทำกันหรอกไป ไอ้หลวงตานิดนี่พอจะได้ฟังคำพูดของไอ้ขี้เกียจนี่ปั๊บตัวมันสั่นเลยนะหลวงตานิดเนี่ยโอ้โห นี่มันไม่ใช่เสียงไอ้ขี้เกียจนะนี่ มันเหมือนกับว่าเทวดาเขาแฝงมาเนี่ย
ครับผม
เขาแฝงมาพูดอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้นี่มันไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าใช่ คำพูดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำของสวรรค์ ที่เขาจะระบุชัดเจนเลย บอกว่าถ้าจะทำอย่างนี้เนี่ยอย่าไปทำเลย การมาทำสิ่งเหล่านี้ก็คือการมาดัดนิสัยจากความอ่อนแอนะให้มันยิ่งใหญ่ให้มันตรงให้มันมีมาตรฐาน ในเมื่อมาถึงสถานที่แล้วมันดัดไม่ได้อะก็ไม่ต้องไปทำมันแล้ว มันพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาไอ้หลวงตานิดนี่โอ้โห หลวงพ่อเอง ไอ้ลุงเขียดเนี่ยมันพูดแบบก้าวร้าวนะมันพูดแบบไม่ไว้หน้าผมเลยนะผมนี่เป็นหัวหน้าเลย ไอ้หลวงตานิดนี่โอ้โหสั่งรื้อทั้งวันเลยนะรื้อมันให้หมด นี่มันไม่ใช่เสียงไอ้ขี้เกียจนะมันเป็นเสียงปู่นั่นเนี่ยน่าจะเป็นปู่ฤาษีนะ มันก็เลยพูดอย่างนี้แล้วก็บอกว่านี่แหละคือไอ้คำหลังอันเนี้ยปู่น่าจะพูด แต่ว่าไอ้คำก่อนนี้เนี่ยนั่นคือระบบสวรรค์เขาพูดอย่างนั้น ถ้าจะมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าถ้ามันนักเกินไปก็ไม่ต้องไปทำมันหรอก ไปตั้งจิตอนุโมไปตั้งจิตปรารถนาขออย่ารับภาระเขาจะได้เอาคนอื่นมาทำแทน มาตัวนี้ใช่ไม่ได้ต้องใช้มาตัวใหม่ อันนี้คือระบบของเขามันเป็นอย่างนี้ นี่คือลักษณะของเขา ฉะนั้นมันเป็นเรื่องราวว่า เขาเรียกว่าผู้ทรงธรรมผู้ทรงบารมี นั่นก็คือฤาษีและพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย ประสงค์อยากจะให้แผ่นดินนี้เนี่ย คือเป็นที่กล่าวขาน ถึง 5,000 ปี โดยการยกสถูปหลังหนึ่งมาประดิษฐานเอาไว้บนแผ่นดินนี้ แล้วก็นำเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยมาประดิษฐานเอาไว้ตรงนี้ นี่อันนี้คือลักษณะ พอแต่กำหนดวางคณะท้าวสักกะเดือดร้อนเลยต้องนั่งไอ้ราชรถเลยเนี่ยลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์น่ะ มาบอกทวยเทพเทวดาทั้งหลายเลยบอกว่างานใหญ่จะเริ่มต้นแล้วนะ ช่วยไปตามไอ้คนนั่นคนนั่นหน่อย ตอนนี้เนี่ยงานใหญ่จะเริ่มแล้วมันภาวนาว่าจะถวายรถแมคโครรถเครน ที่ดินอย่างนั้นอย่างเนี้ย มันจะทำจริงไหมถ้าทำจริงเนี่ย ก็ออกมาเลยเขาจะได้ดูว่า มัน คือบนสวรรค์เนี่ยเขาล็อกสเปคมาไว้จะกี่ไร่แล้วมันได้กี่ไร่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ให้ไปรับ ให้ไปบอกเลย ที่เขาก็บอกมาเขาก็บอกว่า ท่านครับอย่างเงี้ย ไอ้ที่ว่าเจตนาผมทำเอาไว้นี้เนี่ยไว้ขนาดเนี้ยตอนนี้ผมจะทำตาม คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ในที่สุดเขาก็ ประทับตาปึ๊กอ่ะไปได้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาปั๊บ พวกเหล่านี้ก็เริ่มแหละ เริ่มว่า ผมว่าจะขายบ้านบ้างขายที่บ้างขายนั่นขายนี่เพื่อเอาเงินมาช่วยสร้าง จริงๆแล้วมันเป็นสัญญาความผูกพันในอดีตชาติ ที่ถูกกำหนดกันขึ้นมา แต่พอมันถึงณปัจจุบันวันที่ 12 ธันวาคมปั๊บ มันใช่แต่เงินลูกศิษย์ พอหลังจากนั้นเป็นต้นมาแหละงานใหญ่มันก็เริ่มมาก แล้วก็ไอ้เรื่องการก่อสร้างยังไงมันก็ต้องโตก็เลยเปิดบัญชีเลยเพื่อให้คนเนี่ยร่วมบริจาค เพราะว่าการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ยหนึ่งเราก็ คือ เราสร้างเอาไว้ ในพุทธศาสนา ซึ่งจริงๆมันก็คือสมบัติของสงฆ์นั่นแหละ เพียงแต่แค่ว่า มันจะต้องพึ่งพาอาศัย ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย จำนวนหนึ่ง เพื่อ เขาเกิดความคล่องตัว แต่ทีนี้ เฉพาะแต่พวกพนักงานที่เพราะการทำงานในครั้งนี้เนี่ยประมาณ170กว่าคนเนี่ย ไอ้นี่คือจะต้องอยู่ประจำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนคนที่ร่วม สร้างไอ้ที่นั่งอยู่อย่างเงี้ยนับจำนวนไม่ได้ เขาไม่นับจำนวนมีมากเท่าไหร่เขานับจำนวนไม่ได้ แต่ไอ้ที่ว่าไปช่วยเขาตีหินหุงคงหุงข้าวไปเจียไปเจอนี่เขาจะนับไปเลยว่า170กว่าคน ที่จะต้องอยู่กับเขาจนให้มันล็อกสเปคเอาไว้ พนักงานเก็บขยะตัดยงตัดยาอะไรต่างๆเขาล็อกเอาไว้ กลับมาพิจารณาไปพิจารณามามันก็อย่างนั้นแหละ
แล้ว พระที่เป็น พญา ราชสีห์ ที่เปรียบเทียมนะคะ ที่เป็นพญาราชสีห์ที่ตีไปหน้า
โอ้อันนั้นคือท่านสิงโต ท่านสิงโตนี่คือเขาเป็นเทวดา ดูแล เขาเรียกว่าแร่นะเขาเรียกว่าแร่หินนะเขาเรียกว่านี่คือพวกแร่เนี่ย เขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติในแผ่นดิน เทือกเขาใหญ่ทั้งหมด เขาแหละเป็นเจ้าพ่อใหญ่ แต่ว่าเขาก็เป็นบุคคลเดียวบุคคลหนึ่งที่จะต้องส่งมอบหินทั้งหมดนี้เอามาก่อสร้างปราสาทหินบนสีหนคร คือเขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ เขาเรียกว่าท้าวสิงโต
เดียวกับเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ
นั่นแหละเจ้าพ่อสิงโต
เดียวกัน
องค์เดียวกัน เขาเนี่ยเป็นคนใหญ่ แล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลสินทรัพย์ หินแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนส่งมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี นั่งกินเยอะ
ฮะ
เดี๋ยวน้องชายมา
ที่เขาก็เลยต้องไปหาทุกอย่าง ทีนี้เขาก็ไปหาบริวารเขาให้บังคับให้บริวารของเขาเนี่ยบริจาคที่ ไอ้คนนี้มึงมีที่มึงมีที่มึงเตรียมถวายวัดไปเลย ถ้าไม่ถวายก็ให้วัดนี่ซื้อในราคาถูกๆต่อไปบังคับให้พวกบริวารของเขานี่ช่วยถวายที่เอาไว้ คือมันเป็นงานของสวรรค์ที่มันเป็นระบบนะเป็นระบบ แต่อย่างงานใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อไม่ต้องไปใช้สมอง เราจะต้องวางงานยังไงอะไม่ต้องหรอก แต่ละคนแต่ละคนนี่ก็มีสมองอยู่แล้วไม่ต้อง เพียงแต่แค่ว่าอยู่กับเขาให้เขามีกำลังใจ ทำหน้าที่ของเขาตราบชั่วชีวิต เขาจะหาไม่ แต่งานแต่ละอย่างความรู้แต่ละอย่างเนี่ยเขาจะรู้ในตัวของเขาเองว่าเขาควรจะทำยังไง เราไม่จำเป็นต้องไปสอนเขาหรอก
รวมทั้ง เทวธรรม มาด้วย ที่อยู่ใน สีห ที่ไม่เหมือน
คือจริงๆแล้ว คือในเขาเรียกว่าธรรมที่เรานำมาบรรยายนำมาสอน และก็นำมาแอบอ้างนี้เนี่ยมันเป็นบทเฉพาะ ในเมืองสมบัติมหาจักรพรรดิ ในระบบของเขา ที่เขาจะต้องเล่าอย่างนี้อธิบายอย่างนี้แล้วก็มองเหตุและผลอย่างนี้ เขาก็บอกแต่เพียงว่า อย่างเขาบอกแต่เพียงว่า เขาจะไม่ยกเอาธรรมะในสิ่งที่ ครูบาอาจารย์พูดไปแล้วมาน่ะเขาจะพูดในเฉพาะของเขาพูดเรื่องของเขาเลย พูดเรื่องของเขา เพียงแต่แค่ว่า จะไปเซ้าไส้เอาเรื่องที่ว่าพระพูดไม่ถึงนะเอาออกมา เอาออกมาบรรยาย อะไรที่ว่า มันยังรู้ไม่ถึงเขาจะไปเอาออกมาหรอกเอาออกมา <laughs> แล้วก็ถ้าฟังคำพูดของเขาแล้วเนี่ยมันจะคนละอย่าง เขาจะไปมองคนละเรื่องเลย เพราะทำไมเขาบอกว่าอ้าว ทำไมภาวนาเนี่ย ทำไมภาวนาจริงๆแล้วทำไมจะต้อง ลงไปอีกตรง ทำไมภาวนาแล้วทำไมจะต้องไป ท่านจะต้องชี้เหตุผลในตัวนั่นตัวนี้เอาไว้ด้วย แล้วท่านก็จะอธิบายฟังว่า คือธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยท่านจะกำจัดคำว่าโลกีวิสัย เพราะว่าจะมาปนกันไม่ได้ ให้แยกประเภทออก แต่ถ้าแยกไม่ได้ ก็คอยทำใจไปเรื่อยๆแล้วมันก็แยกไปเองมัน ท่านก็อธิบายเอาไว้ คือจริงๆแล้ว มันเหมือนกับคล้ายๆว่าถ้ามันมีสัญญา เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ย คือส่วนหนึ่งก็จะต้องมีทวยเทพเทวดาเป็นพี่เลี้ยงก่อน ไม่ว่าเราจะลำบากขนาดไหนจะทุกข์ขนาดไหน คืออย่างน้อยๆเราจะต้องสร้างกุศลภายในวินาทีนั้น แต่ว่า เขาก็จะเป็นพี่เลี้ยงเราคอยพิงเรา คอยอยู่กับเราเพื่อไม่ให้เรานี่มันเหงาเกินไป เราก็จะได้มีกำลังใจและที่สำคัญที่สุดเนี่ย เขาเรียกว่ากายของพวกกายทิพย์เนี่ย เขาจะเป็นกายพอแต่เขามากระทบเราปั๊บนี่มันจะทำให้เรามีความสุข มันเย็นเบากายเบาใจ แล้วก็ไม่ระคายเคือง เวลาทำงานทำกายเวลาทำงานทำการ คือหนึ่งไม่กระแนะกระแหน คือไม่ตั้งข้อรังเกียจ เพราะว่ามันคืองานของพระโพธิสัตว์ แต่ทีนี้ ในขณะเดียวกันนี่เวลาเราเกิดความท้อเกิดความทุกข์เนี่ย เขาก็จะมากระซิบอยู่ข้างหูว่า ให้ถือว่าเราใช้กรรมนะ ให้ถือว่าเรามาสร้างบารมี เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพ้นไปแล้วไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลเขาจะมากระซิบอยู่ในใจของเราตลอดตลอดตลอด พอจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคนที่ได้ฟังเรื่องราวคำพูดเหล่านี้ก็มีกำลังใจว่าเนี่ยท่านยังรักเรานะท่านรักเรานะเราได้ยินเสียงของท่านอย่างนี้เขาจะให้ได้ยินเสียงทุกคนไปเลยเขาไม่มีคำว่าปฏิเสธ ยกเว้นแต่คำว่า ทำไมอ่ะถ้าไปปฏิเสธเขา ไปตีของเขานี่เขาจะไล่ทิ้งเลย สิ่งที่ท่านจะไล่ทิ้งก็คือว่าโอ๊ย ทำไมต้องไปทำอย่างเงี้ยไปทำทำไม นี่หลงนะเนี่ยหลงนะเนี่ย ไม่ใช่หนทางไปสู่ความพ้นทุกข์นี่หลงนะเนี่ยหลงนะเนี่ย พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเขาจะไล่ทิ้งทันทีเลย ไล่ทิ้งแบบไหนเรา เขาไม่ต้องการที่อยากจะอุปถากบุคคลเหล่านี้ เพราะอะไร เคยมีพระมีอะไรต่างๆพูดอย่างนี้แหละเขาก็นิมนต์พระออกไป เขาก็พูดบอกว่าท่าน อย่าเอาคำว่าผ้ากาสาวพัสของท่านนั้นเนี่ย ไปหลอกล่อให้บุคคลเหล่านี้ตกมาเป็นทาสท่านเลย เพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่สมบัติของท่าน แต่เขามาเพื่อบูชา สมบัติมหาจักรพรรดิ ฉะนั้นเนี่ย ที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยไม่ใช่สมบัติของท่านที่ท่านนั้นเนี่ย จะเรียกใช้สอยเขาได้ เขาก็เลยถามว่าทำไมล่ะ เขาก็พูดว่าท่านเอ๋ย แม้แต่คำว่า สังขารของท่านท่านยังห่วงท่านยังห่วง กลัวแต่จะเสียเปรียบ แล้วพวกเขาเหล่านี้ เขาเอาชีวิตของเขาไปเพื่อบูชา แผ่นดินมหาจักรพรรดิ ถามว่า ในเมื่อ ท่านจะเอาสังขารของเขาเหล่านี้เนี่ย มารับใช้ท่านเนี่ยมันไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะเขาภาวนาเนี่ยร่างกายของเขานี้เนี่ยเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่แล้ว เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเขาไม่มีใจเพื่อรับใช้ท่านหรอก ขอให้ท่านนั้นเนี่ย จงรับรู้เอาเลยว่า ถ้าท่านนั้นเนี่ย จะอยู่บนแผ่นดินนี้ ถ้าบางคราท่านอดอยาก ไม่มีคนให้เกียรติ ไม่มีคนเคารพ และไม่มีคนเชื่อฟัง ท่านก็อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจนะ เพราะว่า ชีวิตของท่านเนี่ย ไม่ได้ไปร่วมเดินทางบูชาความยิ่งใหญ่นี้กับเขา และอีกอย่างหนึ่ง เขาจะไม่ให้ร่างกายนี้เนี่ย เป็นธรรมทานแก่ท่านหรอก นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าบอกท่านเอาไว้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมา ทั้งพระก็ดีทั้งโยมก็ดีเนี่ย พอแต่มานั่งพูดนั่งคุยกับคนในวัด เขาจะไม่มีความสุข เขาก็บอกว่าท่านอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ผมไปนั่งคุยกับพระองค์นั้นมันไม่มีความสุขเลยนะ ทำไมคำพูดทำไมพอฉันฟังไปแล้วมันร้อนน่ะ นั่นก็แสดงว่าเขาพยายามไม่ให้ฟัง ฉันไปฟัง หลวงตาตัดหินอยู่ตรงนี้โอ้โหฉันนั่งฟังแล้วมันมีความสุข เพราะอะไรเนาะก็เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ทุกคนน่ะมันมีหนทางเป็นการบูชาแบบสุดโต่งไปเลย อย่างนี้ ก็เคยมีพระอยู่แต่ว่าตอนนี้หายไปหมดแล้วน้อยเนื้อต่ำใจนี้หายไปหมด คือหนึ่งก็คือเขาไม่ให้ใช่คนงานของเขา ทรัพย์สินเงินทองไม่มีเอาไว้เพื่อบูชาท่าน แต่เขามีเอาไว้เพื่อบูชาแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ ถ้าท่านจะเป็นอะไรต่างๆมาเนี่ยท่านจะต้องหาปัจจัยเงินทองรักษาตัวท่านเอง เพราะ สินทรัพย์ในนี้เขาไม่ได้ มีภาวนาไว้เพื่อท่าน มันก็เลยกลายมาเป็นว่าพระก็เลยอยู่ไม่ค่อยได้ ทั้งพระทั้งโยมอยู่ไม่ได้เลย หนีหายไปหมด เหตุที่ว่ามันหนีหายนี่เพราะว่า คือเขาไม่มองเห็นผ้าเหลือง เพราะว่ามันบูชาคนละอย่าง